สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับพบกับแม่แล้งนิวยอร์กอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็หนีบ่พ้นเนาะค่ะ ตำบักหุ่งเนาะค่ะแซ่บๆแล้วก็ ผัดหมี่เนาะค่ะ แล้วก็ไส้กรอกอันฮอทดอกบ้านเฮาบ่แลกนี่ล่ะค่ะ ขาดบ่ได้นะคะช่วงนี้ มีแต่เชื้อโคโรนาเฮาก็ต้องกินเบียร์โคโรนา แก้เผ็ดพี่น้อง มื้อนี้เนาะไปเหลียวเห็นนั่นไลฟ์โค้ชผู้หนึ่งบอกว่า โอ้อยากมีผัวฝรั่ง <laughs> อยากมีผัวฝรั่ง ผัวฝรั่งบางเทื่อมันก็แม่นบ่แม่นของดีเด้พี่น้องก็แล้วแต่ผู้อั่นมักล่ะวะ นานาจิตตังอะเนาะ แต่คันคุณอยากมีผัวฝรั่งฝรั่งมันก็มีหลายเกรดบ่แม่นว่า คือเขาเจ้าบอกว่า โอ๊ย ภาษามันบ่จำเป็น จริงๆมันบ่แม่นพี่น้อง ภาษามันจำเป็น แล้วก็แล้วแต่ผู้มักว่าสิใช้ภาษากายหรือว่าภาษาที่ต้องใช้ความคิด แต่ถ้าใช้ภาษากายมันก็ฝรั่งอีกแบบหนึ่ง หรือใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารเพื่อคุยเพื่อที่เข้าใจซึ่งกันและกันกับฝรั่งผู้นั้น มันก็ต้องใช้ วางแผน มีระบบ มีระเบียบ มีขั้นมีตอนบ่แม่น เอะอะอิหยังก็ โอ๊ยใช้ภาษากายมันบ่แม่นพี่น้อง สิมาเว้าให้ฟังว่า การใช้อั่น ภาษาอังกฤษพื้นฐานเพื่อการหาผัว มันต้องเฮ็ดจั่งใดมันบ่ได้ยาก แต่ว่าเราก็ต้องเฮ็ดซ้ำซ้ำเพื่อที่จะให้มันให้เกิดการเรียนรู้จั่งซี้แหมพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง ว้าว มาที่นี่ก็ หลังจากคลิปวิดีโอนี้แล้ว ก็สิเตรียมเนื้อหาสอนว่า What is that? What they are doing?
A rabbi died, so the Jews were all over the place.
For what?
They were crowding the street. The mayor was angry.
They avoid the social distancing, right?
No, they don't, because they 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 disregard the rule.
Oh my god. อ่ากำลังเว้ากับ พ่อใหญ่แพทริกว่า เป็นหยังคนยิวเขาเจ้าคือจั่งบ่ย้าน อัน นโยบายอันยืนห่างกันหกฟุตของพ่อใหญ่ อันแอนดรู แอนดรูคูโอโมเพิ่งเป็นผู้ว่าการรัฐเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายิวเขาเจ้าสิหัวดื้อเดะ
Is the front line. This is Laura and
ถ้าซุมยิวนี่สิรวยค่ะพี่น้อง
This is Mel's wife.
ผู้ใดอยากได้ผัวรวยอีหลีน่ะ แนะนำให้หาผัวยิวนะคะ
Are your neighbors.
เพราะว่ามันก็บ่แม่นง่ายๆเพราะว่าคนยิวเขาก็สิ ส่วนใหญ่คนยิวที่
Text Sinai seven zero seven zero seven zero.
อืม หัวอนุรักษ์นิยมก็คือหัวโบราณจักหน่อยเขาก็จะสิคบกันเองแต่งงานกันเอง ให้คงสายเลือดบริสุทธิ์ของเชื้อสายยิวเขาเจ้านั่นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่มันมีโอกาสก็มันก็มีอั่น อั่นซุมสอดแนวมาอยู่เดะ เอาจั่งซี้อะ เพื่อให้เป็นประโยชน์แต่ว่าบ่ได้อยากให้มีดราม่าแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มุมมองคนสิว่าเนาะค่ะเนาะว่าการใช้ภาษามันจำเป็นบ่มันจำเป็นถ้าอยากได้ผู้ชายดีๆมันบ่แม่นว่าผู้ชายดีๆมันสิย่างได้หาได้ตามท้องถนน หรือว่ามันสิใช้แค่การสื่อสารภาษามือภาษาใบ้ภาษากายจั่งซี้มันใช้แค่อั่นอวัจนภาษามันต้องใช้วจนภาษานำพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวสิเตรียมเนื้อหาว่าการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการหาผัวเบื้องต้น E L สองศูนย์หนึ่ง by แม่แล้งนิวยอร์กสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เมื่อรู้แล้วว่าภาษาอังกฤษมันจำเป็นเราก็ต้องพยายามเรียนรู้อย่างน้อยน้อยก็ได้คำศัพท์ง่ายๆเพื่อที่จะเฮ็ด communicate เพื่อที่จะสามารถสื่อสารให้เขาเข้าใจว่าเราคิดจั่งใดเราฝรั่งเขาก็สิมักคนจริงใจเขาบ่มักคนปลิ้นปล้อนกะล่อนโกหกนะคะเพราะว่าตั๋วไปสมมุติว่าผู้ลางคนนี่มีลูกแล้วสมมุติว่าไปเดตกับฝรั่งจั่งซี้ฝรั่งเขาบ่เคยรู้เดะว่าเรามีเราอาจสิอยู่อายุประมาณยี่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดจั่งซี้ ยี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกจั่งซี้แต่ว่าเราบอกว่าอยู่เมืองไทยเราโสดเราบ่มีลูกแม่นบ่แต่ว่าเราเคยผ่านการมีลูกมาแล้วแต่เราสิบอกความจริงเขาจั่งใดให้เขายอมรับเราได้ว่าเราเนี่ยเป็น single mom ที่สามารถที่จะดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ดูแลลูกเราเองได้โดยที่บ่ต้องพึ่งผู้ชายจั่งซี้ผู้ชายเขาสิเลื่อมใสฝรั่งเขาสิเลื่อมใสในความรู้ความสามารถแล้วก็ความความเอ่อทะนงโตแล้วก็ความแข็งแกร่งในตัวของผู้หญิงเรายิ่งผู้หญิงไทยนี่นะเอาใจเก่งฝรั่งเขาก็สิมักพี่น้องอย่าเอาอีหลีเว้าตามความเป็นจริง คนไทยสาวไทยเฮ็ดกับข้าวเก่ง เอาใจเก่ง หน้าที่การงานดี รู้จักเว้า มีจริต ฝรั่งก็เลยมัก เอาเป็นว่า เราขอกินข้าวแล้ว เราสิเตรียมเนื้อหา อี แอล สองศูนย์หนึ่ง ภาษาอังกฤษเบื้องต้นเพื่อการหาผัว ให้พี่น้องทางบ้านเตรียมตัวนะคะเนาะ อืมก็หวังว่าก็ก็สิได้หวังว่า มันสิเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยสำหรับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ อืม แล้วกินเสร็จแล้วเดี๋ยวขอไปเตรียมเนื้อหา บทสนทนา แล้วก็คำเว้า มันสิมีสถานการณ์แรกพบ ไปอยู่ไส นัดกันคุยทางโทรศัพท์สิไปไส พ้อหน้ากันเทื่อแรกสิไปพ้อไสเพื่อให้เกิดความประทับใจ บ่แม่นสถานที่อโคจรว่าโอ้ยไปพ้ออยู่ผับแล้วก็ได้มา มันบ่แม่นพี่น้อง เราอาจสิไปพ้อกันแถว นัดกันร้านอาหารจั่งซี้ แล้วก็นัดกันเป็นกิจจลักษณะ ไปดริงก์มีอาหารมีปาร์ตีจั่งซี้ เออ มันก็เป็นทางการ เขาก็สิประทับใจเรา เป็นคนมีลูกมีพ่อมีแม่บ่แม่นว่าสิมาง่ายเดะจั่งซี้ เขาก็สิ อ่า เขาก็สิเข้าใจ เขาก็สิ โอ๊ย มักอีนี่ มักสาวนี่แรง ก็สิ ฟ้าวหาค่าดองไปหาอีหลีเดะค่ะ เอาว่าซั้นตามนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วพ้อกันค่ะ สวัสดีค่ะ